สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านของเรานะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเป็นการ กินเพื่อสุขภาพนะคะ ตอนที่1ค่ะ มาดูค่ะ มาดูกันค่ะ อันดับแรกก็ดูใส่แว่นสักนิดนะคะ อันดับแรกดูข้าวก่อนนะคะ นี่ค่ะ ข้าวเราไม่ได้กินเยอะนะคะ ประมาณทัพพีพูนๆเนี่ยนะคะ วันนี้เป็นข้าวกล้องผสมกับข้าวขาวนะคะ แล้วดูกับข้าว กับข้าววันนี้ก็จะเป็น ชะอมนะคะ แกงเหลืองชะอม ชะอมทอดไข่กับผัก กับกุ้งสดค่ะ และก็ผักเล็กน้อย ผักตามชอบนะคะ อร่อยนะคะ ลองทำดู อันนี้ก็เป็นมะม่วงอกร่อง มะม่วงอกร่องนี่มาจากสวนกระทุ่มแบนเหมือนกันนะคะ วันนี้สวนกระทุ่มแบนอกร่องก็เหมือนคล้ายๆพันอกร่องกะทิอะค่ะ อร่อยนะคะ ปีนึงจะได้กินครั้งเดียวนะคะ เจ้าเนี้ยค่ะ นะคะ จากนั้น แนะนำกับข้าวแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือว่าเดี๋ยวถอดแว่นนิดนึง คือว่าเวลากินนะคะ เวลากินวิธีการกินเนี่ยจะกินให้อร่อยมันก็มีวิธีการกินหลายอย่างนะคะ อันดับแรกก่อนเราจะชินว่ากินน้ำสักจอกนึง หรือว่าสักอึกหนึ่งถ้าใครกินได้เยอะก็จอกหนึ่งแก้วหนึ่งตามใจนะคะตามใจปรารถนา แต่ของเราจะกินได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นบ้านเรากินนะคะเราก็จะติดของหวาน วันนี้เราจะกินทุเรียนสักคำหนึ่งวันนี้ทุเรียนหมอนทองนะจากสวนระยองค่ะ นี่ค่ะเราจะกินทุเรียนสักคำหนึ่งเพื่อเรียกน้ำย่อย เอาละค่ะ ดูนะคะเมื่อกี้เราเคี้ยวทุเรียนเนี่ยค่ะ สังเกตว่าเราเคี้ยวมากกว่า20นะคะ ให้มันเป็นเขาเรียกว่าละเอียดแล้วกลืนลงไปค่ะ ท้องเราจะละมุนค่ะ นะคะต้องฝึกกินแบบนี้นะคะ อ่ะทีนี้มาดูวิธีการกินข้าวของเรานะคะ กินข้าวแบบบ้านๆนะคะ อันดับแรกเราก็มันก็มีวิธีการกินนะคะวันนี้จะให้ดูวิธีการกินสัก2วิธี นะคะ2วิธีก็ได้นะคะ อันดับแรกเราจะชิมก่อนค่ะชิมอะไรคะ ชิมน้ำแกงค่ะ กลมกล่อมค่ะไปดูได้นะคะวิธีการทำ แกงเหลืองชะอมกุ้งสดค่ะ ในครัวนิชานันท์นะคะ ตอนนี้เราก็จะ กินกับก่อน เลือกกับเราเลือกกุ้งกับ คำแรกเราจะเลือกกุ้งกับไข่ก่อนค่ะ ตักเข้าปากค่ะ จากนั้นเราก็กลืนไปแล้วนะคะ ไข่กับกุ้งกลืนไปแล้วค่ะ เคี้ยวมากกว่า30นะคะ ตอนนี้เป็นข้าวค่ะ กลืนข้าวตามลงไปนะคะเคี้ยวเช่นเดียวกัน จากนั้นเป็นวิธีที่1ค่ะ ดูความแตกต่างนะคะ จากนั้นเราก็จะกิน เขาเรียกว่า กินข้าว เข้าปากก่อน1ช้อน กินกุ้งกับ ไข่1คำ ตามเข้าไป เอาข้าวเข้าไป กลับตามแล้วเอาไปผสมกับในปากคลุกเคล้าเคี้ยวเสร็จแล้วกลืนลงไป ละมุนละมุน อยู่ที่การเคี้ยวค่ะท้องเราก็จะละมุนด้วย การย่อยของเราก็จะทำไมคะดีขึ้น ตอนนี้บ้านเราก็ติดเป็นบ้านโบราณนะคะ <laughs> เราจะเป็นโบอยู่ เราก็ติดกินกับพวกมะม่วงแตงโมอะไรอย่างเงี้ยกินข้าวนะคะวันนี้กินแกงส้มก็เลยเอามะม่วงมากินด้วย หวานมากเลย มะม่วงอร่อยมาก นะคะนี่คือการกินสองแบบ อ่ะตอนนี้อีกแบบหนึ่งโชว์ให้เสร็จเลย แบบจะกินสามแบบ ตักข้าวไว้นะคะตักข้าว จากนั้นเราก็จะมีกุ้งค่ะเรายังไม่กินผักให้เห็นนะเราจะกินไข่อย่างนี้ค่ะไข่กุ้งข้าวอย่างนี้นะคะสามวิธีแล้วนะคะ เอาคำเล็กๆหน่อยเพราะว่าจะมีข้าวด้วย เดี๋ยวจะเต็มปากเกินไป นี่ค่ะไข่นะคะใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงในช้อนนี่ค่ะ เพื่อเราต้องการจะ กินข้าวกับกับพร้อมกันนะคะคำโตๆค่ะ